อะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่โถหัวส้วมเนี่ยอะไรนะฮะอะไรฮะโอ้โหอะไรก็ไม่รู้โอเคครับวันนี้จะมาเรียกว่ารีวิว mod ไหมน่าจะมารีวิว mod ให้ดูเลยครับว่าไอ้ mod Skibidi Toilet หรือว่าไอ้ Skibidi หัวโถส้วมเนี่ยมันคืออะไรผมไม่ทราบแต่ที่รู้ก็คือมันก็คือแต่ว่าไอตัวที่หัวหัวจากหัวส้วมรู้สึกว่ามันจะไม่มี story นะคือมันเป็นแค่คลิป short ใน YouTube แต่มันดังไงเออแล้วผมอยากเล่านะว่า อะไรเสียงดังทำไมฮะโอเคครับผมก็ทำการมารีวิวนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับใน mod ของ Minecraft นี้ไม่ได้ทำนานมันรู้สึกแปลกๆแฮะแต่ช่างนะครับผมโอเคมันเริ่มดีกว่านะครับเราจะมีผมขอเริ่มตั้งแต่ตัวที่เป็นแบบว่าโทในโถส้วมนะครับผมซึ่งไอ้พวกกับว่า Speaker Man พวก ที วี Man Cameraman เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มที่เอ่อ Toilet หรือว่าโถส้วมนะครับซึ่งความสามารถมันก็คือใช่ครับมันสามารถขี่โถส้วมได้แล้วก็วิ่งได้ด้วยโอ้โห เรากลายเป็นหนึ่งผู้ดันขอบกับพวกนี้ครับผม แต่ <laughs> แต่ก็ดีคือมันเร็วมากๆเลยดิโคตรเร็วเหมือนแบบโอ้โหโคตรเร็วอ่ะอันนี้เร็วจริงนะแบบ เร็วยิ่งกว่าม้าเนี่ยเออ <laughs> แต่ทำไมต้องไปโถส้วมวะมาครับผมตัวแรกครับมันก็คือ G-Man นะครับผมโอ้โหเดี๋ยวตัว G-Man Toilet โอ้โหตัวยังใหญ่เบิ่มๆใหญ่กว่าแบบ Skibidi ตัวปกติตั้งเท่าไหร่อ่ะดูดินี่ตัวปกตินะดูตัวใหญ่ดิโอ้ใหญ่มากนะครับต่อไปมาเป็น Giant Claw Toilet มันก็คือตัวใหญ่ที่มีกรงเล็บเหรอว้าวไอ้ไอ้หน้าหล่อนี่เอ้ยเจ๋งอ่ะอันนี้เหมือน Octopus ใน Spider-Man เลย <laughs> เออเอ้ยใช่แน่เลยต่อไปครับเป็น Spider Toilet นะครับแมงมุมโอ้โห ตัวยังใหญ่โอ้โอ้ไอ้นี่หน้าตานี่ยิ้มแบบยิ้มแฉกเลยต่อไปคงเป็นตัวปกติเนาะใช่ตัวปกติไม่เกี่ยวอันนี้คือ Parasite Toilet Parasite <laughs> ไอ้ตัวยังเล็กเลยอ่ะ size mini เลยอ่ะโอ้เดี๋ยวพี่ตีตีตีโอ้ยต่อไปเป็น Fire Toilet ติดเจ็ตโอ้โหโอ้โอ้ยตัวนี้เอาจริงโอ้เอาจริงครับตัวนี้เอาจริงอันนี้เป็นเป็น Saw Toilet โอ้เป็นแบบว่ากรงเล็บเป็นซอผมไม่ใช่กรงเล็บดิกรงจักรครับกรงจักรเอออันนี้เท่ไหมเท่ดีแต่แบบ หน้าตาเขาชนร้ายแบบอย่างกับนักวิทยาศาสตร์นะเออต่อไปเป็นอะไรเป็นนักวิทยาศาสตร์นะเฮ้ยมันหนาวไงเอ้ยโอ้โถส้วมนักวิทยาศาสตร์กับใบเลื่อยน่าจะเข้ากันได้พวกเนี้ยเออมาครับสามตัวสุดท้ายนะครับเป็น Mutant Toilet ว้าวตัวกลายพันธุ์นะครับปกติจะมีแค่โถส้วมแล้วก็หัวอันนี้แบบมีตัวด้วยเออเท่ดีหรือเปล่าไม่รู้ดิก็ mutant เนาะต่อไปเป็น Hydra Toilet โอ้โหอันนี้แบบน่ากลัวคือแบบมีโคมีขาหัวแยกมาน่ากลัวมากๆเลยนะ โอเคตัวท้ายของเอ่อ Toilet นะครับผม Crazy Toilet โอ้โหเอ้ยมันแบบบักข้างมันมีสายฟ้าโอ้โหโอเคเดี๋ยวเวลาล้างบางมันอีล้างบางมันโอ้โหเป็นไงจะสู้ยังไงสุดท้ายก็เจอคำสั่งที่ตายเลย เอาละครับเราจะมาตัดในฝั่งของพวก Speakerman Cameraman นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างเนาะเรามาเริ่มตัวง่ายๆก่อนครับผม Cameraman ว้าวสวัสดีพี่เขาพร้อมต่อสู้ผมเอาไฟแล้วเอาไงโอ้โหไฟแล้วโอ้ยดูดิว่าจะใครสู้ระหว่างชนะระหว่างคาเมล่ากับ Skibidi นี่คือตัวปกติครับเนี่ยจะสู้ได้เปล่าเอาเออ Cameraman ก็ชนะไปครับผมเฮ้ยสู้ไปทั่วเลยเว้ยเออมันนักสู้บวกเออโอ้ยอารอบนี้แพ้ครับอืมเหมือนว่าถ้าสู้เยอะเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ย Cameraman สู้ได้นะแต่ถ้ามันโดนลุมเนี่ยไม่ได้นะครับต่อไปผมไปลองเอาตัวที่แบบว่าพอไปค่อยไปทำดอนเนาะพอมี Cameraman ต่อไงไหมก็จะเป็นของ Big Cameraman ใหญ่ขึ้นสวัสดีครับพี่ใหญ่ขึ้นโอ้รอบนี้แข็งแกร่งครับแข็งแกร่งโอ้โหเอ้ยสู้โอ้ยสู้เอ้ยโดนลุมสู้ได้เปล่าไหนโอ้ลาเกตของ Cameraman ไหนเป็นไงโอ้โอ้เฮ้ยโดนลุมโดนลุมเฮ้ยแต่เขาไม่หวั่นว่ะเขายังสู้ได้อยู่เออผมไม่รู้ว่าไอ้เรื่องนี้มีประวัติไหมนะแต่ใครรู้ก็สามารถที่คอมเมนต์ได้ครับผมอันนี้ครับผมพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะฮะโอเคมาเริ่มไปไปไปโอ้โหตัวลุมก็แพ้ดีครับผม Big Cameraman แต่ว่าเก่งนะโอเคผมขอตัวต่อไปคือ Titan Cameraman โอ้โหตัวยังใหญ่โอ้โหเอาว่ะเขาน่าจะโดนลุมมาสบายๆชิวๆใช่ไหมโอ้โหผมว่าชิวนะดูเรื่องเขาดิอย่างเยอะอะเยอะมากเลยอะงี้ครับผมเอาบอกว่าพวก Skibidi Toilet มาสู้นี่คือน่าจะได้อยู่มั้งมาผมลองเอาพวกตัวปกติมาสู้ลุมสู้ผมมา มาไปเลยเออไปเลย ไอ้หนีทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหนีดิเออมันเยอะเกินเหรอเอ้ย Titan Titan Cameraman เราโลมากันสู้มันลูกพ่อโอ้โอ้เนี่ยวิ่งอย่างเร็วดิผมวิ่งผมบินตามเลยดิโอ้โห Cameraman แย่แล้ว <laughs> แย่แล้วตัวลุมก็หวั่นเหมือนกันนะเนี่ยแต่ มันหนีมัน moonwalk ดิเฮ้ย moonwalk ไปไกลแล้วเหรอพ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 อคำสั่งล้างโลก <laughs> ล้างโลกโอเคครับผมตัวต่อไปครับผมนอกจาก Titan Cameraman แล้วจะมีอะไรบ้างจะมี ที วี Man เนาะอื่นแต่รู้สึกว่าจะมีเอียนอยู่นะครับผมเป็น Big ที วี Man นะครับเป็นตัวที่อัพละน่าจะร่างสุดยอดของอ่ะไม่ใช่มันคนละตัวนี่หว่าเอาว่าต่อไปผมขอเริ่มที่ตัวของไอดี <laughs> มาผมขอเริ่มที่ Speakerman ครับผมว้าวสวัสดีครับพี่โอ้เฮ้ยเป็นแบบลำโพงลำโพงสู้กับโถส้วมใครนะแบบเลือดนี้แบบหนึ่งหนึ่งอารมณ์มาไม่ดูมา <laughs> อารมณ์มาเออก็สู้ได้อยู่ไม่รู้จะเก่งกว่า Cameraman ไหมก็พอกันนะครับผมอืมพอกันเลยโอเคผมจะเอา Controlled Titan Speakerman มัน <laughs> มันคือตัวอะไรโอ้โหใหญ่เบิ่มเลยไหนไม่เห็นสู้เลยสู้สู้ดิอ่ะผมต้องลองทำไมไม่เยอะเอาแล้ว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 เอาไงเอาไงบินบินบินไม่สู้เหรอเอาไม่สู้อย่างเลยโอ้หรือว่าจะอยู่ฝั่งร้ายนะเดี๋ยวผมลองเอา Big ที วี Man สู้ดิโอ้ไม่ถูกกันเองโอ้ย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 ตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ Big ที วี Man ไม่ไม่สู้ได้อย่างเลยเดี๋ยวนะมันก็สู้ได้นี่หว่าเฮ้ยแต่มันตีไปทั่วเอาบวกกันอีกโอ้โหอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันไม่ถูกกันโอ้ยพี่กระเทือนเกินโอเคครับต่อไปผมก็จะลองเอาเดี๋ยวขอล้างโลกก่อนสักครู่โอเคผมมาลองเอา Titan Speakerman อีกรอบผมปุ๊บโอเคอันนี้น่าจะเป็นตัวปกติเนาะแต่อันนี้คือน่าจะแบบร่างที่ควบตัวควบคุมอ๋อ นี่เองมาลองสู้ดูโอเคใช่ครับผมอันนี้คือร่างควบคุมเนาะอันนี้คือร่างปกติของ Speaker Man ลำโพงแมนเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจโอ้มาแล้วโอ้ก็เก่งนะเนี่ยโอ้โหโยมันยิงปืนแบบค่อนข้างจะค่อนข้างจะโกงเลยค่อนข้างจะโกงเลยโอเคมาเดี๋ยวผมมาลองดีกว่าเป็นของของเรื่องของเอ่อ ที วี Man นะครับผมเอาดีพี่เงียบโกงไหมอะโว้เฮ้ยเฮ้ยตัวยังโกงเลยเดี๋ยวนะตี เอ แอล อี ตีกับตีหมู่เฮ้ยอย่างนี้ต้องให้ลุมมาแหละอย่างนี้ต้องลุมเลยลุม ที วี Man เฮ้ยไม่มีใครเข้า ที วี Man ได้เลยอย่างโกงบ้ามากดูดิโคตรโกงอ่ะเฮ้ยโกงมากโกงมากโอ้แบบดูดิโหส้มเข้าใกล้ไม่ได้เลยโอ้ยโหดเกินโดนลุมแบบปกติแบบโดนลุมต้องตายแบบไม่ตายบ้ามากบ้ามากเอ้ยเอาดิลุมดิโอ้ไม่กลัวเลยยังเจ๋งล้างโลก่อน <laughs> โอเคครับต่อไปครับผมมาเชิญของด้านของ Big ที วี Man ครับผมตัวยังไงเป็น Big โอ้โหตัวใหญ่แบบโอ้ ยิ่งยิ่งโกงเนี่ยอ่ะผมลองอัญเชิญ Skibidi ดูดูปึ๊บโอ้โอ้โหค่อนข้างโกงเลยพอสมควรดูดิโอ้ยโดนลุมไม่เยอะมันไม่เป็นไรอะดูดิโอ้ยบ้ามากเอ้ยค่อนข้างจะ โอ พี นะครับพอสมควรเลยเฮ้ยโกงอันนี้โกงจริงตีหมู่แบบ เอ แอล อี รอบๆตัวเออบ้ามากบ้ามากอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ออกมาครับผมก็คือ Spider Camera มันก็คือ <laughs> มันก็ตามชื่อครับมันคือกล้องแมงมุมมันเหมือน <laughs> เอาตามจริงนะมันเหมือนยุงเลย <laughs> แต่ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะผมวิ่งเร็วดิลองนะอย่าการเลยโอ้ค่อนข้างจะวิ่งเร็วนะครับในตัวเนี้ยแต่ว่าด้านประสิทธิภาพนี่คือน่าจะสู้ <laughs> สู้ ที วี Man ไม่ได้ ที วี Man โหดกว่าเยอะเลยโอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวทำการมาปะทะกันนะครับว่าระหว่างโถส้วมกับอะไรนะ ที วี Man Speaker Man แล้วก็ Cameraman ใครจะชนะนะครับผมเราไปเริ่มดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมน้ำจะเริ่มจากเอ่อ G-Man Toilet นะครับผมตัวใหญ่เบิ่มๆอย่างนี้ปะทะกับ Big ที วี Man นะครับผมมาสเกลใครสู้กันโอ้มันปล่อยเลเซอร์อะเฮ้ยตัวพอกันสู้ได้เปล่าเอาโอ้โหแพ้อย่างไวครับผมผมว่าตัว G-Man นี่ค่อนข้างจะโกงพอสมควรนะมาเพื่อการเสียเวลาผมมาตัวต่อไปดีกว่าผมจะเอา Titan Speaker Man ทะกับ G-Man เนาะใครชนะมาระหว่างบอสกับบอสปึ้มยิงอืออืออือตอนนี้ Speaker Man ครับโดนลุมครับผมตอนนี้โดนลุมพอตอนนี้เอาผมเลือก G-Man นิดเดียวแต่ Speaker Man โดนแบบโดนโอ้โหโดนเลเซอร์จี้ตามันมันมันโอ้โหโอ้ยเอาไงเฮ้ยผลสรุปนะครับเฮ้ยบ้ามากเฮ้ย Titan Speaker Man จะแพ้เหรอแพ้ละโหโดนยิงรัวนี้บ้าตัวอย่างโกนครับแพ้ได้ไงเอ้ยผมไม่รู้ว่าตัวไหนโหดกว่ากันนะแต่ว่าผมคิดว่า G-Man ไอ ไอหัว G-Man Toilet นั่นน่าจะโกงเนี่ยดูหน้ามันดิไอ G-Man ใน <laughs> ในเกมหมดเอ้ยอ่ะต่อครับ Titan Cameraman ไปเลยตัวแบบดัมเบอร์มีโล่อ้าวโอเคโอ้โหนี่ขนาดมีโล่อุ้ยแต่ตีแรงมากโอ้โหเฮ้ยตีแบบแรงมากตีแบบ G-Man ทีเลือดแทบตายเอ้ยอย่าหมุนอย่างนั้นดิมองไม่เห็นเฮ้ยเอาละครับผมตอนนี้ G-Man ยิงรัวๆมันๆ Cameraman ก็เอาโล่กันนะตีโอ้ยแต่นี่แบบตัวปราบปราม G-Man นี่เลยโอ้ยยังไงครับยังไงครับโอ้ยยังไงครับตรงนี้ฮึบยังไงยังไงยังไงโอ้ยเอาว่ะสูสีเออชนะได้แต่ก็มีโอกาสคือต้องเอาสองตัวลุมนะครับถึงจะชนะกับเอ่อ G-Man ได้นะครับเพราะว่าผม summon มาตอนเลือดครึ่งหนึ่งไงเออนะครับโอเคครับผมจะลองเอา Hydra Toilet นะครับมาปะทะกับ Big ที วี Man ครับผมไหนหาได้หรือเปล่าโอ้โหตัวก็ตัวใหญ่เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับผมโอ้โหแทบไม่สะกิดเลย เอ้ยปามากโอ้โหดูดิผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะโกงนะครับแต่ว่าถ้าสู้กับบอสนี่คือน่าจะสู้ไม่ได้โอเคผมทำการเอาตัวหนึ่งมาอีกเอาเป็นซอลนะครับผมกับนักวิทยาศาสตร์มาลุมนะครับผมลุมเอาลุมเลยผมให้ลุมมานะอ่ะมา let's go ลุมลุมเลยจ้าลุมเลยลุมเลยลุมเลยโอ้โหนี่ขนาดลุมนะครับเนี่ยโอ้โห Big ที วี Man ยังโกงไม่มีใครสามารถแตะเขาต้องเขาได้นี่แต่นิดเดียวเมื่อกี้มีอยู่อ่าโอเคโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ครับแต่ว่าค่อนข้างจะโกงนะครับผม Big ที วี Man เราโอ้โหไม่โกงจริงว่ะคือถ้าเป็นตัวพวก minion เนี่ยสู้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับน่าจะแบบโดนโอเคผมไปลองอัญเชิญ Crazy Toilet ครับผมโอ้โอ้เฮ้ยบ้ามากเฮียตายเลยโว้เฮ้ยแต่ก็มีโอกาสชนะแพ้นะคือ Big ที วี Man ก็ยังแบบยังพอโต้กลับได้อะอ่ะอัญเชิญตายไปไงโอ้ก็มีโอกาสครับผมแต่ถ้าเราอัญเชิญ Big ที วี Man เยอะๆทึบทึบก็โอ้โหตัวขนาดนี้ก็ตายแล้วเอาอัญเชิญรัวอึ๊บโอ้โหยังไงยังไงอันนี้ก็ยังชนะดีครับผมก็คือมีโอกาสแพ้ชนะเนาะโอ้แต่โอ้โหสุดยอดครับความโกงนี้